啊。 อไอท้ทิศทำนี้แล้วมีเรื่องอ๋อนี่นี่เอาผัว็กขึ้นหน้าแคเนี่ยขึ้นหน้าอ๋อตัวเองตัวเองเมื่อก<ข>ี้เขาเหยีเขียวไม่ได,ตดต้ตัวเองช่วยเขาด้วยนะทำไมอ่ะช่วยเขาด้วยช่วยเขาสมัยนี้นะมีอายุอยู่แล้วนะมันก็ต้องหาของอ่อนๆไว้เคี้ยวไว้กินจะมีผัว,วแ,ผแก่ไว้แล้วจะมีผัวแก่ไว้แล้ว โอ้โหนี่นี่เรามารุ่นเดียวกันทำไมชอบเด็กไม่บอกอือโอ้อ๋อชอบเด็กใช่ไหมชอบเด็กอา้าวเธอเลือกเด็กนะไม่ไจ้เด็กกู หน้าเลยจ้ะรีรีลีขึ้นนี่ท่านี้เป็นองไรตของไงฮะเดียวออ้น่อายขายขี้หน้าเขาเมองิรีายยังไงมันทนไหวเนี่ยอื้เน่เน่เน่ใจเย็นไม่เขาเลยมาถึก็ะิ้นไฟไม่จอสถามีดูที่นี่เด็กเุ่นเที่ยเด็กเล็กมันรับถือช่วยมาก็ดีแล้วนยแล้วมีอย่างที่ไหนเด็ก แล้วสรุปแล้วนี่ไม่ได้ที่ไหนเล่าเด็กคนนี้ชื่อสิงไพรเขาเป็นคนช่วยชีพชั้นรอดตายได้เพราะเขาขายที่นอกไม่ได้ยนไม่ได้ยิมากเลยเนี่ยบ้านแล้วเนี่ยก็ลงหือมเงินขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าทนได้ขอแว อาคือผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ใครหรอกจ้าถ้าใครแล้วเขาเป็นพวกบ้านฉันเองเลยจ้าพวกกานเป็นสามีฉันเองโอ้ยตายจริงที่พัดพลาดกันไปแต่ตอนนี้เงยเนลาเอกโอหังตะคืนแม่มอลิจ้าฉันรู้ว่าแม่มอลิจเป็นคนใจกว้างแล้วก็เป็นคนดีในหนฉันก็เดือดร้อนมาแล้วหนีร้อนมาเพิ่งเย็นขอฝากชีวิตสักสองชีวิต ก็คงจะไม่หมดเปลืองสักเท่าไหร่แล้วนะจ๊ะยัง่น้อยๆเราก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วเจ้าสิงไพรเนี่ยก็ถูกัะตาอ๋อนี่ตอนนี้เหรอใช่ครับช่วยเมทันเอาไว้เหรอใช่เลโอ้ยกลาบขอบคุณมากในนีเป็นหลังมือเลยนะรับคุณแหมจริงเลยในนี้ตอนนี้นะครับคุณน้ากำลังได้รับบาดเจ็บเขาเป็นว่าผมออกไปซื้อ